สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง คุณครูตุ๊กนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจอกันใหม่อีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยขยับกายสบายชีวีนะคะเด็กๆ ในเรื่องของประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการออกกำลังกายมีประเภทอะไรบ้าง หนึ่ง การวิ่ง สอง การขี่จักรยาน สาม การเล่นเครื่องเล่นสนาม สี่ การว่ายน้ำ เด็กๆทราบไหมคะว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างไร การออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ทำให้ร่าเริงแจ่มใส ทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ดี ห่างไกลจากโรคต่างๆ มีสมาธิในการเรียนหนังสือ เด็กๆออกกำลังกายอย่างไรคะ วันนี้ครูตุ๊กจะพาเด็กๆไปออกกำลังกาย ถ้าเด็กๆพร้อมเราก็ไปกันเลย
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เด็กๆสนุกไหมคะ วันนี้ได้ออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง วันนี้คุณครูตุ๊กขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ